สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ห้า ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมวันนี้มีโอกาสมาแบ่งปันข้อมูลนะครับสำหรับในส่วนของหลายท่านที่ต้องการนะครับไปต่อใบขับขี่ยังไงก็ลองตรวจสอบตรวจเช็คดูนิดนึงนะจะเดินทางนะครับกับต่างจังหวัดกันหรือเดินทางไปไหนก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเนื่องจากเราเนี่ยนะครับได้มีโอกาสไปต่อใบขับขี่มานะครับผมแล้วสิ่งที่วันนี้มาอัปเดตแล้วก็มาแบ่งปันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะที่ดำเนินการนะครับในเรื่องของการวางแผนที่จะต้องดำเนินการต่อใบขับขี่นะครับก็มาดูกันว่ามีวิธีการอย่างไรต้องนะครับเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับผมและดำเนินการอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สำหรับในเรื่องของรายละเอียดสำคัญที่เราจะต้องมีก่อนท่านจะต้องมีแอปพลิเคชันนะครับ ดี แอล ที Smart Queue อันนี้นะครับดาวน์โหลดนะครับมาที่โทรศัพท์เราไว้เลยเนาะเดี๋ยวนะครับมาดูว่าวิธีการทำอย่างไรต้องบอกว่าในการจองคิวนะครับผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue เนี่ยนะครับผมใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีนะนะครับทำเสร็จแล้วนะครับก็ไม่ได้มีความซับซ้อนเดี๋ยวดูเป็นทีละขั้นตอนไปนะครับสำหรับกระบวนการขั้นตอนที่เราจองเนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลตรงนี้มานะครับว่าเราเนี่ยจองวันไหนนะครับก็ล่าสุดก็คือเดือนธันวาคมนี้เลยเนาะนะครับรอบเวลาใดนะใบขับขี่ของท่านเป็นแบบไหนก็จะระบุนะครับอย่างของผมเนี่ยก็จะเป็นใบอนุญาตขับขี่ส่วนบุคคลการขอต่อใบอนุญาตขับขี่นะครับจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะครับแล้วก็สิ้นอายุไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับผมมีอบรมผ่านระบบ e-learning ด้วยนะวันนี้นะครับผมสำคัญเพราะว่าถ้าเราอบรมผ่าน e-learning ก็จะได้นะครับในเรื่องของข้อมูลตรงนี้อ่าอันนี้ท่านก็จะต้องนะทำการบันทึกรูปหน้าจอตรงนี้ไปด้วยนะครับเอกสารนะที่เราจะต้องเตรียมเดี๋ยวไปดูชัดๆอีกทีนึงแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องเตรียมคร่าวๆในส่วนของใบอนุญาตขับขี่นะครับข้อมูลนี้ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงอันนี้ต้องเตรียมไปนะใบอนุญาตตัวเดิมนะครับผมที่เรามีอยู่ผลการอบรมผ่านระบบนะครับ ดี แอล ที e-learning ก็คือนะครับในส่วนของตัวนี้แหละนะที่เราจะต้องเตรียมไปนะครับใบรับรองแพทย์นะครับฉบับตัวจริงนะครับอันนี้ก็จะต้องเตรียมนะครับหรือว่าต้องขอใบเนาะถ้าท่านต่อมอเตอร์ไซค์นะครับพร้อมกับรถยนต์เนี่ยท่านจะต้องมีสองใบแต่แนะนำครับขอแค่ใบเดียวนะแล้วก็ไปถ่ายเอกสารเอานะอันนี้คือกรณีต่อพร้อมกันเนาะทั้งจักรยานยนต์ก็ดีนะครับแล้วก็รถยนต์ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าท่านต่อรถยนต์อย่างเดียวเตรียมไปแค่ใบเดียวได้ละนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือหลักฐานการจองคิวนะครับของที่เราจะดำเนินการจองผ่านนะครับแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue ตัวนี้แหละนะอ่ะนี่ก็เป็น ห้า ส่วนที่เราจะต้องรู้แล้วก็ต้องเตรียมไปนะครับ ในส่วนของนะครับเอกสารเจาะลึกให้อีกนิดนึงนะครับผมก็มีบัตรประจำตัวประชาชนนะนะครับมีแบบขี่ตัวเก่านะครับที่หมดอายุ ใบรับรองแพทย์นะครับผมอันนี้ไม่เกินหนึ่งเดือนต่อพร้อมกันนะครับรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์นะท่านจะต้องเตรียมไปสองใบนะฮะก็คือขอใบเดียวแล้วก็ไปถ่ายเอกสารนะนะครับแล้วก็หลักฐานการจองคิวนะครับตัวนี้นะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันตะกี้นี้แล้วก็หลักฐานที่เราอบรมผ่านออนไลน์หนึ่งชั่วโมงตัวนี้นะต้องเตรียมไปนะสำคัญนะและที่สำคัญก็ต้องเตรียมเงินไปด้วยนะครับผมนะในส่วนของเงินเนี่ยสามารถโอนได้นะครับแต่ว่าถ้าการโอนเนี่ยเขาจะแบ่งโอนเป็นประเภทนะโอนในเรื่องของมอเตอร์ไซค์รอบหนึ่งนะครับโอนในเรื่องของรถยนต์รอบหนึ่งนะ ในส่วนของมอเตอร์ไซค์เนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทนะห้าปีนะปีละห้าสิบบาทรถยนต์นะครับห้าปีคือห้าร้อยบาทเพราะฉะนั้นถ้าท่านต่อทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์พร้อมกันก็เตรียมไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะอันนี้ก็สิ่งที่จะต้องรู้นะครับแล้วก็ต้องเตรียมไปอันนี้เป็นห้าสิ่งสำคัญนะที่นำมาเน้นย้ำกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยในเรื่องของการจองคิวก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปจองคิวนะครับนะอาจจะต้องรับทราบนิดนึงว่าใบขับขี่ของเราเนี่ยนะครับผมนะก็จะแบ่งเป็นสองแบบให้เข้าใจแบบแรกก็คือว่าถ้าใครทำใหม่ๆเนี่ยนะก็จะต้องเป็นใบขับขี่ชั่วคราวที่เป็นอายุสองปีนะส่วนแบบที่สองครับเป็นใบขับขี่ส่วนบุคคลห้าปีละนะครับในเรื่องของแบบที่หนึ่งครับก็คือนะเรื่องของใบขับขี่ชั่วคราวสองปีนะครับก็เป็นใบขับขี่ใบแรกที่หลายท่านเริ่มทำใหม่ซึ่งตอนที่เราทำใหม่เนี่ยนะครับก็จะเป็นใบขับขี่ชั่วคราวนะครับผมก็หมดอายุนะครับในสองปีนะก็จะต้องต่อนะครับจากสองปีชั่วคราวเนี่ยไปเป็นห้าปีนะครับกรณีขาดไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยนะครับผมจะต้องอบรมนะอันนี้สำคัญนะครับกรณีขาดเกินหนึ่งปีนะครับแต่ไม่เกินสามปีอันนี้อบรมห้าชั่วโมงเลยแล้วก็สอบข้อเขียนที่ขนส่งนะอันนี้ต้องรู้นะครับกรณีขาดเกินสามปีนะครับอบรมห้าชั่วโมงเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการสอบข้อเขียนสอบภาคปฏิบัตินะไปที่ขนส่งเลยนะอันนี้ก็นะต้องเน้นย้ำกันว่าจริงๆแล้วนะครับอย่าให้เกินหนึ่งปีเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับสามารถต่อล่วงหน้าได้นะครับเมื่อถือใบขับขี่ครบหนึ่งปีนะนี่ก็เป็นสิ่งที่ควรทราบสำหรับในเรื่องของมือใหม่นะครับต่อมานี่ต้องบอกว่าคนที่ผ่านนะครับในเรื่องของชั่วคราวนะก็จะเป็นห้าปีแล้วเนี่ยนะครับผมก็เป็นใบขับขี่ที่ต่อจากชั่วคราวสองปีตะกี้แหละนะครับมามาเป็นห้าปีหรือว่าหมดอายุห้าปีนะครับ ในส่วนของกฎนะสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่ากรณีที่ขาดไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยนะครับก็สามารถอบรมผ่านระบบ e-learning หนึ่งชั่วโมงซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะบอกวิธีการกันนะครับกรณีขาดหนึ่งปีแต่ไม่เกินสามปีครับท่านสามารถอบรมผ่านระบบออนไลน์ e-learning อันนี้เลือกสองชั่วโมงนะครับแล้วก็มีการสอบข้อเขียนนะที่ขนส่งนะนะครับอันนี้ก็จะเสียเวลาไปอีกนิดนึงนะครับกรณีขาดเกินสามปีนะครับท่านจะต้องอบรมผ่านระบบ e-learning สองชั่วโมงนะครับมีสอบข้อเขียนสอบภาคปฏิบัติใหม่ที่ขนส่งนะเออนะครับผมอันนี้ก็แจ้งกันให้ควรทราบนะครับก็เน้นย้ำแหละครับว่า อย่าให้ขาดเกินหนึ่งปีนะนะครับ ในกรณีนี้ท่านสามารถต่อล่วงหน้านะครับได้หกเดือนนะนะครับต่อล่วงหน้าได้ไหมเพื่อความปลอดภัยบางทีเนี่ยมาดูเอ้าหมดแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับลืมดูเพราะว่ามันเป็นห้าปีนะฮะอ่ะนี่ก็เป็นลักษณะที่ควรทราบนะครับที่เป็นใบขับขี่ทั่วไปนะครับทีนี้เราเริ่มจากในเรื่องของการจองคิวก่อนนะครับท่านสามารถที่จะเอาโทรศัพท์เนี่ยสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้นะครับเพื่อจะเข้าไปสู่แอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Q นะนะครับอันนี้หรือท่านดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผมก็สามารถที่จะเตรียมพร้อมเข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะนะครับ ในส่วนของการเข้ามาไม่ยากครับผมนะท่านจะต้องนะครับกดเข้าแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Q นะครับผมแล้วก็ดำเนินการลงทะเบียนนะครับผมเสียก่อนเนาะให้เสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับท่านจะต้องดำเนินการเลือกสำนักงานนะครับผมขนส่งที่ท่านจะไปต่อว่าท่านจะไปต่อที่ไหนจังหวัดใดอันเนี้ยนะครับค้นหาได้นะครับตรงนี้ก็มีข้อมูลอยู่นะครับในส่วนของรายละเอียดนะครับผมนะท่านก็ดูพื้นที่ของท่านอันนี้ย้ำสำคัญนะครับผมนะจะต้องเลือกนะครับในส่วนของขนส่งจังหวัดของท่านนะนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านก็จะต้องมาดูในเรื่องของนะครับเลือกประเภทบริการงานใบขับขี่อนุญาตก็ตรงนี้เลยนะครับตรงๆนะนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับมาที่รายละเอียดตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรื่องของประเภทใบอนุญาตขับรถเนี่ยนะครับผมก็จะต้องเลือกใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลตรงนี้เนาะนะครับหลายท่านอาจจะเป็นสาธารณะก็ว่าไปตามที่ท่านจะต่อแหละนะครับตัวอย่างนี้เป็นการเลือกใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ ต่อมานะครับผมในเรื่องของประเภทการเข้าใช้บริการนะเราก็เลือกต่อใบอนุญาตนะครับขับรถนะฮะตรงนี้เลยนะครับ เลือกประเภทยานพาหนะนะครับผมถ้าท่านต่อแค่รถนะจักรยานยนต์นะหรือมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวก็เลือกตรงนี้ หรือหลายท่านอาจจะเลือกที่อะไรครับรถยนต์ประเภทเดียวก็เลือกประเภทนี้นะครับอันนี้ห้าปีก็สองร้อยห้าสิบบาท นะรถยนต์ก็คือห้าปีห้าร้อยบาทนะครับผมนะหลายท่านก็เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกับผมเนี่ยนะครับก็คือต่อพร้อมกันเลยนะครับก็คือรถยนต์บวกกับรถจักรยานยนต์นี่นะฮะก็ใส่ทั้งสองเลยนะทีเดียวจบนะก็เตรียมตังไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะก็สองประเภทนี้นะครับ อ่ะต่อมาเมื่อเราเลือกแล้วนะครับผมนะก็จะมาสู่การกรอกข้อมูลนะครับผมนะเราต้องมาใส่นะครับในเรื่องของวันเดือนปีนะครับผมที่เอ่อเป็นวันหมดอายุของเราเนาะถ้าใครทราบก็กรอกได้เลยนะเอาบัตรตัวเก่ามากรอกแต่ถ้าใครไม่ทราบหรือว่ามันหายอะไรก็แล้วแต่ก็กดติ๊กตรงนี้นะครับง่ายดีนะติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็ดำเนินการกดยืนยันข้างล่างนี้นะปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับ ต่อมาครับก็จะขึ้นนะครับในเรื่องของประเภทนะครับอันนี้หลายท่านอาจจะต้องดูช้าๆนิดนึงนะครับผมนะเช่นในเรื่องของใบอนุญาตส่วนบุคคลการขอต่อใบอนุญาตขับรถยนต์นะครับจากห้าปีเป็นห้าปีอ่าใครเป็นห้าปีห้าปีวงเล็บนะครับอบรมผ่าน e-learning นะครับอ่าอันนี้ของผมก็จะเป็นประเภทนี้นะครับเพราะว่า ในเรื่องของการหมดอายุเนี่ยนะครับก็ไม่เกินหนึ่งปีนะอันนี้ก็คือเลือกตัวแรกแต่หลายท่านอาจจะดูด้วยนะว่าตรงนะครับหลายท่านอาจจะเกินหนึ่งปีก็อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับผมก็แล้วแต่ว่าว่าเป็นแบบไหนนะครับแต่ว่าในส่วนของกรณีดังกล่าวนี้ก็คือด้านบนนี้นะครับก็คือว่าสิ้นอายุไม่เกินหนึ่งปีนะครับจากห้าปีเป็นห้าปีเนาะหลายท่านอาจจะเป็นคนที่ได้รับชั่วคราวมานะฮะสองปีนะครับแล้วก็มาต่อเป็นห้าปีแล้วก็สิ้นอายุไม่เกินหนึ่งปีก็จะเลือกตรงนี้นะครับผมโอเคไหมนะครับผมแต่ว่าถ้าเกินหนึ่งปีก็จะมีช้อยตรงนี้นะครับกับช้อยตรงนี้อย่างของผมเนี่ยนะครับก็จะเป็นอันแรกนะครับผมก็คือห้าปีเป็นห้าปีแล้วก็หมดอายุเนี่ยนะครับไม่เกินหนึ่งปีนะผมก็เลือกด้านบนตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเลือกวันจองคิวนะฮะหลายท่านก็จะติดปัญหาตรงนี้แหละนะครับสำหรับในส่วนของเดือนเนี่ยท่านเลือกเดือนก่อนนะครับผมก็นะผมเลือกมาเดือนธันวาคมวันที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ดูนิดนึงนะว่าสีมันจะขึ้นเช่นสีแดงเนี่ยมันเต็มถูกไหมสีเขียวเนี่ยจองได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ควรทราบนะครับผมแล้วก็มีระยะเวลาช่วงเช้าช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมีวันดังกล่าวที่เราเลือกนะครับอ่าอันนี้เป็นลักษณะและก็วิธีนะครับผมในในการที่เราก็ดำเนินการเลือกนะครับเมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับผมหรือว่าเลือกจองเรียบร้อยก็จะขึ้นนะครับคำเตือนก็อ่านนิดนึงนะครับแล้วก็กดรับทราบนะครับเมื่อกดรับทราบนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะขึ้นรายละเอียดมานะครับให้ท่านกดยืนยันการจองนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมนะก็เป็นรายละเอียดก็ดูตามตรงนี้ไปนะครับ เมื่อดำเนินการนะครับผมมันก็จะขึ้นคำเตือนมาอีกนะครับท่านก็ดูรายละเอียดแล้วอ่านนิดนึงนะครับก็กดยินยอมแล้วก็รับทราบนะครับกดรับทราบเสร็จแล้วนะครับก็จะมาปรากฏนะครับให้ท่านเนี่ยดำเนินการยืนยันการจองนะครับผมเมื่อกดปุ๊บก็จะขึ้นการจองคิวสำเร็จนะครับอ่ะถ้าดูข้อมูลที่ของผมแจ้งไปสำหรับในเรื่องของการจองคิวเนี่ยนะครับก็จะเป็นวันที่หนึ่งนะครับเดือนธันวาคมนะรอบในเวลาก็คือ เก้าโมงสามสิบนาทีนะครับช่วงเช้านะครับผมแล้วก็ ในรูปแบบของใบอนุญาตส่วนบุคคลเนี่ยเป็นการขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถจากห้าปีเป็นห้าปีสิ้นอายุไม่เกินหนึ่งปีแล้วก็มีการอบรมผ่าน e-learning นะครับก็จะระบุชื่อเลขบัตรประจำตัวประชาชนขนส่งที่เราเลือกก็คือสำนักงานขนส่งจังหวัดไหนก็ว่ากันไปนะครับชนิดรถเนี่ยก็มีการต่อด้วยกันควบเลยก็คือรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นะนะแล้วก็จะมี คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับท่านสามารถดูรายละเอียดเอกสารนะครับที่ต้องเตรียมก็กดตรงนี้ปุ๊บก็จะมาปรากฏตรงนี้นั่นเองเห็นไหมนะครับผมก็ตรงกับตอนแรกที่เราส่งข้อมูลให้นะครับในเรื่องของ คุยตอนเริ่มต้นนั่นเองนะครับ อ่ะสิ่งที่จะต้องดำเนินการต่อมาแน่นอนครับ เมื่อเราดำเนินการจองคิวสำเร็จ ท่านจะต้องมาอบรมผ่านออนไลน์ครับ เข้าไปสู่ในเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที อี เลิร์นนิง ดอท คอม นะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เช่นเดิมครับ ท่านจะต้องเข้าสู่การลงทะเบียนใหม่ถูกไหม เมื่อกดเข้าสู่การลงทะเบียนใหม่ปุ๊บ ก็จะมาปรากฏหน้านี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้แล้วก็ดูต่อกันอีกนิดนึงก็คือรายละเอียดตรงนี้เราจะต้องนะครับเลือกการอบรมนะครับต่ออายุใบอนุญาตขับขี่นะก็จะเลือกอันแรกตรงนี้นะครับผมนะเมื่อเราเลือกอันแรกปุ๊บนะครับก็จะมาสู่หน้าตาแบบนี้ในเรื่องของหลักสูตรการอบรมใบอนุญาตขับขี่ออนไลน์นะเราก็เลือกประเภทนี้เลยนะครับผมก็คือเป็นในเรื่องการต่ออายุใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลนะครับระยะเวลาการอบรมคือหนึ่งชั่วโมงก็คือด้านบนตรงนี้เลือกเลยนะครับผมอันนี้สำคัญนะเมื่อเราเลือกแล้วนะครับผมก็จะมีรายละเอียดบอกว่าสมัครหลักสูตรสำเร็จไหมครับแล้วก็จะขึ้นมาปรากฏนะครับหลักสูตรที่ท่านสมัครนะแล้วก็จะใช้เวลาในการอบรมเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เข้าสู่นะครับการดำเนินการตรงนี้นะครับเมื่อเข้าสู่การดำเนินการตรงนี้ปุ๊บนะก็จะมีหลักสูตรตรงนี้ฮะขึ้นเป็นวิดีโอยาวๆเลยนะครับสิ่งที่ควรรู้อีกก็คือว่าเขาจะมีสัดส่วนตรงนี้นะครับผมรายละเอียดมีห้าด้วยกันห้าส่วนเนาะในแต่ละส่วนเนี่ยมันจะมีคำถามเนี่ยนะครับ pop up ขึ้นมานะครับตรงนี้บางท่านอาจจะอบรมแล้วเนี่ยลักไก่นะไม่อยู่นะปล่อยอบรมไปแต่หารู้ไหมครับว่าในแต่ละส่วนเขามีข้อสอบให้ท่านดำเนินการนะครับขึ้นมาในระหว่างที่ท่านอบรมด้วยนะครับท่านจะต้องดำเนินการตอบภายในอะไรครับสามนาทีอ่านะครับอันนี้ลักไก่ไม่ได้นะครับท่านจะต้องเอ่อมีการอบรมจริงแล้วก็จะต้องดำเนินการ ทำข้อสอบในแต่ละส่วนอ่าอันนี้ก็ให้ทราบนะครับร่วมกันเนาะนะครับในเรื่องของการอบรมผ่าน e-learning ตรงนี้นะครับเมื่อดำเนินการอบรมครบทั้งห้าส่วนแล้วนะครับเครื่องหมายปรากฏหรือสัญลักษณ์ปรากฏแต่ละส่วนเนี่ยก็จะขีดถูกแบบนี้นะครับผมครบผ่านทั้งห้าด่านนะฮะภายในหนึ่งชั่วโมงอันนี้จะนานนิดหนึ่งนะครับผมก็ดูรายละเอียดตรงนี้ไปก็เป็นการทวนแหละครับนะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเมื่อขึ้นรายละเอียดครบทุกส่วนก็คือห้าส่วนครับก็จะมาปรากฏหน้านี้นะครับเขาก็จะมีปุ่มสีส้มๆเหลืองๆเนี่ยนะฮะบอกว่าหลักฐานนะครับนะตรงเนี้ยท่านสามารถที่จะกดตรงนี้ได้นะครับเมื่อกดปุ๊บ ก็จะมีคำถามหนึ่งเกิดขึ้นมานะฮะก็คือเป็นคำถามนะครับเพื่อทบทวนของเรานะที่เราสอบในวิดีโอนั่นแหละนะครับผมก็จะให้ท่านอ่านแล้วก็เลือกนะฮะแต่ว่าถ้าตอบผิดก็ตอบใหม่นะครับผมอันนี้ไม่ยากไม่ยากนะฮะพอเลือกเสร็จปุ๊บก็จะได้ข้อมูลในเรื่องของการอบรม เรียบร้อยแล้วนะครับผมเช่นอย่างตัวนี้นะครับของผมเองก็จะ ระบุนะครับรหัสอ้างอิงต่างๆนะครับรวมไปถึงเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านการอบรมเมื่อไรนะครับผมผลการอบรมมีอายุหกเดือนนับจากวันที่ผ่านการอบรมนั่นเองอ่านี่ก็เป็นลักษณะที่นะครับมีการอบรมผ่าน e-learning หนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอนี้ท่านก็ปริ้นสกรีนเก็บไว้เป็นหลักฐานนะนะครับเรามาสรุปอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับสิ่งที่จะต้องเตรียมเนาะบัตรประจำตัวประชาชนต้องเตรียมไปใบขับขี่ตัวเดิมต้องเตรียมไปใบรับรองแพทย์นะครับไม่เกินหนึ่งเดือนต้องเตรียมไปอันนี้ก็ร้อยบาทต่อหนึ่งใบนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมถ้าท่านต่อสองประเภทเอาไปถ่ายเอกสารเอานะฮะเอาขอแค่ใบเดียวพอแล้วก็หลักฐานการจองคิวตรงนี้ผ่านแอปพลิเคชันถูกไหมก็แคปหน้าจอตรงนี้ไปแล้วก็หลักฐานการอบรมหนึ่งชั่วโมงของเราก็แคปหน้าจอไปเป็นหลักฐานและที่สำคัญครับเตรียมเงินไปถ้าสองประเภทก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อรถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวสองร้อยห้าสิบบาทต่อรถยนต์อย่างเดียวห้าร้อยบาทนะอ่าแจ้งกันนะครับผมทีนี้พอไปถึงขนส่งนะครับผมต้องทำอย่างไรก็แน่นอนครับไปติดต่อเจ้าหน้าที่ต่างๆเขาก็จะให้เรากรอกเอกสารอย่าลืมกรอกเอกสารด้วยนะครับไม่ได้ปริ้นมาฮะเอกสารเขาจะมีให้เรากรอกมันก็คือเอ่อแบบฟอร์มที่เขาจะไปติ๊กว่าในกรณีที่ท่านเนี่ยเช่นนะครับในเรื่องของการทดสอบเอ่อการเบรกถูกไหมฮะอันนี้เขาก็จะมีระบบการเบรกนะฮะว่าเออพอเราเหยียบในส่วนของคันเร่งเสร็จปุ๊บนะพอไฟแดงขึ้นปุ๊บเนี่ยก็ให้ท่านเบรกปุ๊บนะอยู่ในภายระยะระยะเวลาที่กำหนดนะอันนี้ก็ถ้าผ่านก็ไปต่อนะฮะแล้วก็อันที่สองเนี่ยนะครับก็คือเป็นการทดสอบสายตานะครับว่านะครับในส่วนของคือเขาจะมีแท่งแท่งตรงๆเนี่ยสองแท่งนะครับให้ท่านกดนะครับนะเพื่อจะเริ่มนะครับแล้วก็ให้เลื่อนขึ้นบนลงล่างนะครับให้มันอยู่ใกล้เคียงในระยะที่เขากำหนดนะฮะอันนี้ก็จะผ่านถูกไหมแล้วก็ด่านที่สามก็คือการทดสอบให้เราดูว่าเจ้าหน้าที่เขาจะชี้ไปว่าอันนี้คือสีอะไรสีอะไรนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เน้นย้ำนะครับเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยจะให้ดูคร่าวๆนิดนึงบรรยากาศนะครับจากขนส่งที่เขามีระบบการจัดการนะครับภาคปฏิบัติหลังจากที่อะไรครับเราไปดำเนินการนะครับต่อใบอนุญาตขับขี่นะครับในกรณีที่ขาดไม่เกินหนึ่งปีนะครับผมส่วนส่วนอื่นนะท่านลองดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะวันนี้ภาพประมาณนี้แล้วกันนะครับนำมาอัปเดตเพราะว่ามีโอกาสได้ไปต่อใบขับขี่มาก็น่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์แล้วกันเนาะสำหรับสมาชิกทุกท่านที่กำลังจะต่อหรือหลายท่านที่กำลังหาข้อมูลว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับในคลิปนี้ก็เลยนำมาสรุปแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ
ผ่านค่ะ